ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวธิติมา พรรษา เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี ภูมิลำเนา อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหมากแหน่ง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนน้ำขุ่นวิทยา ระดับอุดมศึกษา คณะครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ หน้าที่ด้านการสอน ข้าพเจ้า สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม รวมเวลาสอน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ ศิลปะ การงานอาชีพ สังคมศึกษา แนะแนว และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หน้าที่พิเศษและงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม งานพิเศษอื่น ครูเวรประจำวันพุธ และครูอนามัยโรงเรียน ผลการปฏิบัติงานในช่วงระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา มีองค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน มีทั้งหมด หก ข้อด้วยกันค่ะ ด้านการปฏิบัติตนข้อที่ หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบตามวันที่โรงเรียนกำหนด และมาปฏิบัติงานตามวันเวลาราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง ด้านการปฏิบัติตนข้อที่สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านการปฏิบัติตน ข้อที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพและบุคลิกภาพอยู่สม่ำเสมอ ด้านการปฏิบัติตนข้อที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณบ้านพัก ด้านการปฏิบัติตน ข้อที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา และเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ และด้านการปฏิบัติตนข้อที่หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจซึ่งทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์วิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการปฏิบัติตนเป็นอย่างดี องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน ด้านการปฏิบัติงานข้อที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลาง เพื่อนำมาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับผู้เรียน ด้านการปฏิบัติงานข้อที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และมีความเอื้ออาทรต่อนักเรียน รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมกลุ่มเพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ด้านการปฏิบัติงานข้อที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรม เข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านการปฏิบัติงาน ข้อที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับเพื่อนครูอย่างเต็มความสามารถ ด้วยใจและทุ่มเท ด้านการปฏิบัติงานข้อที่ห้า งานตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าทำงานที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้านการปฏิบัติงานข้อที่ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อ ดี แอล ที วี ช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอบคุณค่ะ